สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้มี แจ้งข่าวนิดนึงนะครับของกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าตอนนี้ก็คือ สินค้าเนี่ยราคาแพงมากก็ต้องเข้าใจอ่ะคือต้นทุนมันเป็นกันทุกประเทศนะครับราคาน้ำมันมันสูงขึ้น นะมันก็ทำให้เขาเรียกภาวะเงินเฟ้อคือต้นทุนสินค้าสูงขึ้นราคามันก็สูงขึ้นกระทบประชาชนอย่างเราเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยกระทบเต็มๆซึ่งผู้ผลิตเขาก็กระทบนะครับเขาก็เลยต้องขึ้นราคานะครับทีนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกถึงโครงการของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเขาได้ช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้ซื้อของในราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็คือโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งเราสามารถหาได้จากเว็บไซต์นะครับ ผมจะบอกเคล็ดง่ายๆคือไม่ต้องไปพิมพ์เว็บของกระทรวงพาณิชย์นะครับมันอาจจะพิมพ์ยากคุณเข้ามาใน Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเดี๋ยวมันก็จะขึ้นครับมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์เลยแล้วกดไปที่ตรงนั้นเลยแล้วก็จะขึ้นสถานที่จำหน่ายสินค้าราคาถูกซึ่ง เราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับดูตามเว็บตามที่เขาที่เขาบอกสถานที่ไว้เลยว่าณจุดไหนบ้างที่สินค้าราคาไม่แพงมากนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พูดถึงเรื่องนี้กันครับไป
สินค้าหลายรายการเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่า ในส่วนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ถือว่าก็จะเข้ามาช่วยดูในช่วงของปลายน้ำคือตอนเข้าไปจำหน่ายแล้ว แต่ว่าสำหรับการผลิตต้นทุนหลายตัวก็เพิ่มสูงขึ้นจริงเพราะราคาน้ำมันแล้วก็ขณะเดียวกันก็ราคาขนส่งซึ่งก็ต้องใช้น้ำมันหรือพลังงาน แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะพยายามช่วยพิจารณาราคาที่จะไปถึงผู้บริโภค ให้ดีที่สุดนะครับคือให้เป็นภาระน้อย โดยใช้ win-win model อย่างที่ผมเคยเรียนก็คือว่าหนึ่งถ้าสินค้าไหนเป็นสินค้าที่เกษตรกรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นพืชเกษตรเช่นปาล์มน้ำมันหรือว่าสินค้าข้าวโพดมันสำปะหลังที่เป็นอาหารนะครับ ข้าวเหล่านี้เป็นต้นก็จะพยายามดูแลให้เกษตรกรยังสามารถขายพืชผลการเกษตรได้ในราคาที่ดี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องดูแลผู้ประกอบการด้วยเพราะมันก็ส่งผลให้ต้นทุนการผลิต สูงขึ้นด้วยรวมทั้งราคาน้ำมันค่าขนส่งที่มัน ซ้ำเข้ามานะครับก็ให้ผู้ประกอบการอยู่ได้ด้วยเพื่อป้องกันการที่ผู้ประกอบการประสบภาวะขาดทุนจนไม่สามารถผลิตได้เดี๋ยวจะมีปัญหาซ้ำซ้อนเข้ามาแทนที่จะ ราคา สูงอย่างเดียวก็กลายเป็นของขาดไปด้วย ไม่ใช่แพงอย่างเดียวจะขาดด้วยทีนี้ก็จะเป็นปัญหา ที่ซ้ำเติมผู้บริโภคแต่ขณะเดียวกันก็จะช่วยดูแลผู้บริโภคทั้งสองด้านหนึ่งทำยังไงอย่าให้ของขาดแล้วก็ถ้าต้องปรับราคาก็ให้เป็นภาระน้อยที่สุดเพื่อให้ผู้ผลิตยังสามารถผลิตได้นะครับอันนี้ก็คือ win-win model ที่จะให้ทุกฝ่ายก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อันนี้ก็เป็นหลักที่ใช้กับสินค้าทุกตัวทุกชนิดถ้าเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์หรืออยู่ในความรับผิดชอบ โดย หลักใหญ่ก็คือจะมีคณะทำงานประกอบด้วยทั้งสามฝ่ายนะครับเข้ามาช่วยกลั่นกรองพิจารณาว่า ควรจะดำเนินการในลักษณะไหนอย่างไรแต่ก็ยึด win-win model อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็ขอเรียนว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ห่วงใยพี่น้องผู้บริโภคทั่วประเทศนะครับขณะเดียวกันก็ต้องดูแลเกษตรกรด้วยที่เป็นต้นน้ำแล้วก็ต้องดูแลผู้ประกอบการที่เป็นกลางน้ำด้วยแล้วก็ผู้บริโภคกลางน้ำก็ต้องดูแลทั้งสามส่วนให้ให้ดีที่สุดนะครับนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับตัวเรื่องของการพิจารณาเรื่องของราคาสินค้าเนี่ยจะมีการทบทวนภาพใหญ่ภาพใหญ่นะครับ ประมาณสักเมื่อไหร่
อันนี้ก็คือภาพใหญ่ ก็จะใช้ทั้งนโยบายเชิงรุกแล้วก็เชิงลึก
ครับ
อย่างที่ผมเรียนอย่างวันนี้เนี่ย พาณิชย์ลดราคาเพื่อประชาชนล็อตสิบเก้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเชิงรุกในการที่จะรุกเข้าไปข้างหน้าเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ เท่าที่กระทรวงพาณิชย์จะมีอำนาจแล้วก็ทำได้ภายใต้ความร่วมมือของภาคเอกชนส่วนสินค้าตัวหนึ่งก็ลดราคามาสิบแปดล็อตแล้วนะครับเช่นช่วงเปิดเทอมอันนั้นก็ลดราคาชุดนักเรียนลดราคาอุปกรณ์การเรียนก็ช่วยลดภาระผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมไปได้หรือก่อนหน้านี้ก็ลดราคาสินค้าทำไปหลายหมื่นรายการนะครับแล้วก็ลดราคาสูงสุดก็ ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบไปจนถึง แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ทำมาในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเที่ยวนี้ข้าวถุงเนี่ยก็ลดสูงสุดถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีข้าวทั้ง ข้าวหอมมะลิข้าว หอมผสมทั้งข้าวขาวข้าวเหนียวแล้วก็มีทั้งขนาดหนึ่งกิโลห้ากิโลสี่สิบแปดกิโลในการที่เอามาลดราคาแล้วก็เปิดจุดขายเจ็ดร้อยกว่าจุดทั่วประเทศแล้วก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าหลังจากเราเปิดโครงการวันนี้แล้วเนี่ยเอกชนจะเข้ามามากขึ้น แล้วก็จะเปิดจุดได้มากขึ้นไปกว่านี้ พี่น้องประชาชนที่สนใจก็ติดตามได้จากเว็บไซต์พาณิชย์ลดราคากดเข้าไปที่พาณิชย์ลดราคามันก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมีรายละเอียดเข้าไปบอกว่าจัดที่ตรงไหนปั๊มน้ำมันไหนยังไงมั่งก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับที่เข้ามา ให้ความร่วมมือครับเพราะนั้นข้าวสารถุงที่มีข่าวก่อนหน้านี้ ว่าเอาว่า จะปรับขึ้นแต่สุดท้ายก็ ผู้ประกอบการข้าวถุงรายใหญ่นี่นี่ก็อยู่นี่เนี่ยมาบุญครองเพราะนั้นก็ยืนยันว่าสมาคมข้าวถุงเนี่ยก็จะไม่ปรับราคาขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเป็นยังไงแต่จะพยายามให้ให้
ครับ น้อยที่สุด
ปรับขึ้นให้น้อยที่สุดถ้าจำเป็นต้องปรับขึ้นแล้วก็ขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็ก็อยู่ได้ด้วย เกษตรกรก็ไม่ถูกกดราคาพืชเกษตรลงไปด้วยหรือหรือราคาสินค้าปศุสัตว์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
อย่างที่เห็นนะครับก็คือ เปิดเข้ามาในเว็บไซต์นะครับใน Google แล้วก็พิมพ์ตามนั้นเลยนะครับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนอย่างน้อยก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งซึ่งทำให้เราได้ใช้สินค้าที่ราคาไม่แพงมากนะก็คือต้องยอมรับว่า อ่า เศรษฐกิจแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นี่บอกตรงว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสินค้ามันจะหยุดแพงเมื่อไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งสินค้าเมื่อมันแพงขึ้นเนี่ย เวลากลับสู่เหตุการณ์ปกติแล้วเนี่ยราคามันจะไม่ลง <laughs> มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้น ขยันประหยัดอดออม ยังเป็น ยังเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขในของตัวเราและครอบครัวนะครับอย่าลืมนะครับขยันประหยัดอดออมสวัสดีครับ